สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดเขาตะแบก อำเภอศรีราชานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยา ใช้เวลาเดินทางจากพัทยาไป วัดเขาตะแบกใช้เวลาประมาณ40นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถออกมาแล้ว นี่ครับพลขับ ทักทายหน่อยท่านผู้ชมหน่อยเร็ว วันนี้เราก็ มากัน3คนนะครับแล้วก็ แม่ผมอีกคนหนึ่ง นี่นะครับ จะเดินทางไปทำบุญกันนะครับวันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงด่านเก็บเงิน รับบัตร
กรุณารับบัตร
Please take the card.
ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อีกประมาณ30นาทีถึง35นาทีเราก็จะถึงกันแล้ว เดี๋ยวไปที่วัดผมก็จะถ่าย วิดีโอคลิป สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปที่บนเขากันนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชม คนเยอะมากเลย ลานจอดรถเต็มคนแน่นเลย วันนี้เราก็พาแม่กับภรรยามานะครับ นี่นะครับ คนที่มาเที่ยวที่วัด คนเยอะมากครับผม
ที่เราขับรถขึ้นมาแล้วเขามีของขายเราไปดูของขาย เพราะว่าถ้าขับรถลงไป
อันนี้จะเป็นทางขึ้นสะพานกระจกนะครับ ไปครับ ล้างมือเจลล้างมือกันก่อนนะครับ ทางขึ้นเขาวัดตะแบก สวัสดีครับเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ สะพานกระจก วัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ตามมากันครับผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเหนื่อยมาก ขึ้นเขา แต่เพื่อท่านผู้ชมตามมาครับทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้เราก็มาถึง ทางขึ้นเขาไป สะพานกระจกแล้วนะครับตามมานะครับท่านผู้ชม
ไม่เกินยาย
จากนี่ขึ้นไปอีก1 กิโลเมตรนะครับไปไปไป
มันก็มาทางนี้เถอะ มันก็มีค่าเท่ากันเดินไกลกับเดินกัดขึ้นบันได เหนื่อยคือกัน
ไหวไหมครับท่านผู้ชมมาตามมาครับ ไป ตามมาตามมา
บันทึกยัง
โอ้ยผมแซงตา
มีถ่ายหรือยัง
ไป เอาลูกไป
ทางนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะ สะพานกระจกจะอยู่ด้านบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมไป ถึงยอดเขาแล้วนะครับ
นำหน้าไปสองก้าว
ต่อให้ก่อนเลย
ไม่ไหวแล้วขา อีกเยอะไหม
ไม่ไหวแล้ว คานขึ้น
มาครับ ค่อนเขาเองนะครับเหนื่อยแล้ว ไปสู้ๆครับท่านผู้ชม อันนี้เราก็ได้ซื้อตั๋วเตรียมขึ้นสะพานกระจกแล้วนะครับ ตั๋วจะอยู่ด้านโน้นนะ ท่านละ40 บาทคนละ15 นาทีนะครับ รอเขาเรียก15 นาทีเขาจะเรียก โอเคครับ
2 นิ้ว
เพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็เสร็จสิ้นภารกิจการเดินสกายวอล์กบนเขาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางลงเขากำลังกลับกันนะครับ จากนี่เดินทางกลับพัทยาก็30 นาทีครับโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่จะมาเที่ยววัดเขาตะแบกอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับก็มากันได้นะครับแต่ผมขอแนะนำนะถ้าจะมาก็ต้องมาวัน จันทร์ถึงศุกร์คนจะน้อย ที่เขาบอกมานะครับมคทายกบอกมาเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามYouTube ของผมนะครับติดตามได้ทางช่อง Bird Channel นะครับFacebook Bird Delivery นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย